สวัสดีครับผมพิณบ้านท่าเรือครับผม วันนี้นะครับผมมาอัปเดตพิณเสร็จใหม่นะครับผมนี่นะครับ มีหกตัวนะครับ พิณสวยๆนะครับ มีทั้งสอง คอนแทค สาม คอนแทคนะครับผมและหนึ่ง คอนแทคครับผม ตามแบบลูกค้าสั่งนะครับผม สวยมากนะครับ นี่นะครับ ครับผมดูตัวแรกครับผม นี่เลยนะครับ ตัวนี้ครับผมเป็นสอง คอนแทคนะครับผม สอง คอนแทคนี่นะครับผม ของพญานาคนะครับ สอง คอนแทค นี่ นี่ครับ สวยไฟโป่ง ไฟฟ้าสอง คอนแทคนะครับผมนี่ดีดโป่ง ครับผม สอง คอนแทค ตัวแรกครับสีดำนะครับลงสีดำนะครับสามารถเป็นทรงกีตาร์แหลมนะครับนี่ ทรงตัวที่สองครับโป่งไฟฟ้า หนึ่ง คอนแทคนะครับผมนี่ ลายโป่งเป็นเจาะทะลุนะครับ นี่ ขอเจาะ พญานาคนะครับ นี่ครับ แต่ สีเนื้อไม้นะครับนี่ นี่ครับผม ครับปิดโป่งเล่นได้สองระบบนะครับ ทรงใบโพนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก้นเป็ดแล้วแต่เลือกครับ ทีนี้ก็นะครับ หนึ่งคอนแทคเหมือนกันนะครับ นี่ของพญานาคของพญานาคถอนหัวได้ทุกตัวนะครับนี่ นี่ครับ ทรงใบโพในหนึ่งคอนแทคสองตัว นะครับ แล้วเป็นโป่งครับผมตัวนี้โป่งธรรมดานะครับนี่ นี่หอเจาะของพญานาค ธรรมดา นี่สวยมาก อ่าลายเวลาฉลุนะครับนี่ นะครับ ลายฉลุ ส่งใบโพนะครับนี่ ตัวนี้ครับหยดน้ำกลมนะครับใครต้องการหยดน้ำกลมนะครับ เป็นสามคอนแทคนะครับตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับผม ไฟฟ้าโอ้โหพญานาคสามคอนแทค ทรงหยดน้ำนะครับนี่ สามคอนแทคนี่นี่ คอนแทคเลสคอนแทคคู่ นี่คอนแทคหนึ่ง สามคอนแทคหยดน้ำกลม ครับ และอีกตัวหนึ่งนี่สามคอนแทคเป็นพิณไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับ นี่ ทรงกีตาร์แหลม นะครับของพญานาคนะครับ นี่ ของพญานาค กีตาร์แหลมครับนี่ วันนี้นี่ไฟฟ้านี่สองตัวนี่ชอบแบบไหน นี่ครับ เป็นพิณไฟฟ้านะครับเสียงจะดีกว่าไม่ก้องเหมือนพิณโป่งนะครับอ่า ครับผมแต่เลือกครับลูกค้าจะได้โป่งก็จัดโป่งนะครับ ครับแนะนำพิณสวยๆนะครับ อ่าหนึ่งหนึ่งคอนแทคนะครับอ่า โป่งไฟฟ้าหนึ่งคอนแทคนี่ โป่งไฟฟ้าสีดำสองคอนแทคนะครับ แล้วก็สามคอนแทคนะครับ พิณจะสวยพิณบ้านท่าเรือครับมาอัปเดตให้ดูครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามมาครับ นี่ สวยมากนะครับ พิณบ้านท่าเรือนะครับ นี่ครับ ครับผมชอบไปไหนก็สอบถามมาครับหรือสั่งทำได้นะครับเข้าไปที่ไลน์นะครับเจ็ด เจ็ด เจ็ด Tob พิณบ้านท่าเรือนะครับ อ่า ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 Tob พิณบ้านท่าเรือ ติดต่อสอบถามสั่งทำนะครับถ้าที่สั่งทำก็รอหน่อยนะครับผมช่วงนี้ก็งานจะเยอะหน่อยนะครับผม อ่า โอเคครับเดี๋ยวจะส่งให้ครับ สอบถามราคากันได้ครับผมพิณบ้านท่าเรือนะครับผม ขอบคุณครับ